วันนี้อากาศดีจังเลยเนอะปุ๊กปิ๊กดูจิเฮ้ยอากาศดีทุกวันละนะเอมมี่นี่ละก็พูดแบบนี้ประจำเฮ้ยว่าแต่ทำไมต้องเอาปุ๊กปิ๊กกับโบมาที่นี่ด้วยอ่ะร้อนจะตายไปเฮ้ยแล้วเจ๊ก็ยืนมองอยู่เนี่ยไม่อายเขามั่งเหรอฉันไม่อายหรอกนะปุ๊กปิ๊กฉันเป็นตุงหลวดนะ เออเออเจ๊คะเจ๊เจ๊มีงานให้หนูทำไหมอ่ะอ๋อไม่มีหรอกตอนนี้พักเที่ยงอยู่ทำไมเธอไม่ไปกินข้าวล่ะ เออคือว่าหนูยังไม่หิวอ่ะเอ้ย ปุ๊กปิ๊ก ฉันท้องร้องแล้วอ่ะ ไงก็บอกแล้วไงว่าให้ไปกินข้าวพอมามาโบโบปุ๊กปิ๊กไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่านะเอ้ย เดี๋ยวนะจะไปกินข้าวที่ไหนอ่ะอย่าบอกนะว่าร้านคาเฟ่แมวอ่ะใช่ใช่ใช่ร้านคาเฟ่แมวนี่แหละเพราะว่าอยู่ใกล้สุดเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมาทำเวรไม่ทันนะดิทำเวรอะไรอยู่เวรต่างหากเฮ้ยเออใช่ใช่ใช่ฉันพูดผิดไปอย่ามาว่าฉันเลยนะปุ๊กปิ๊ก เอากินอะไรดีอ่ะ พิซซ่าก็เบื่อแล้วว่าอืม เอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะมาการอง นี่มาการองอร่อยจังเลย นายบอกว่าหิวข้าวไงนี่ปุ๊กปิ๊กกินของหนักพายเอาละโบกินอะไรอ่ะโบ เอาโบกินชาปุ๊กปิ๊กโบกินชา ชามะนาวอ่ะโบกินชามะนาวอุ่นๆร้อนๆเลยเออเอมมี่ขอเป็นอันนี้ก็แล้วกันนี่ต้มยำกุ้งอืมอร่อยจริงๆเลยนะเนี่ยต้มยำกุ้งเนี่ยปุ๊กปิ๊ก นายอยากลองกินหน่อยไหมล่ะไม่เอาวนุชแมวที่ไหนจะกินต้มยำกุ้งปะโถเอ้ยเผ็ดจะตายกินเข้าไปได้ยังไงนั่นน่ะ เอาฉันโตแล้วนะฉันก็ต้องกินได้สิอืมอร่อยมากเลยนะปุ๊กปิ๊กนายพลาดของแล้วนายอ่ะพลาดของเด็ดแล้วเด็ดที่ไหนกันน่ะเฮ้ย เออเดี๋ยวฉันกลับไปทำงานต่อดีกว่านะต้องไปอยู่เวรอีกอ่ะ เฮ้ยทำไมจะต้องเป็นวันนี้ทุกทีปะโถเอ้ย เฮ้ยไปก็ไป ว่าแต่เจ๊เจ๊เขาไม่พักเที่ยงเหรอ ก็ก็เจ๊เขาเป็นแบบหัวหน้าใหญ่ตำรวจเลยนะ เออเจ๊เจ๊คือว่ามีงานให้หนูทำอีกไหมอ่ะ อ๋อ เอ้ยเดี๋ยวอ๋อก็มีสิจ๊ะเอาล่ะงานของเธอก็คือ เออเรียกว่าอะไรนะอ๋อไปหาไปหาบ้านหลังนั้นน่ะบ้านที่อยู่ข้างหน้าเธอถัดไปอีกจากหลังตรงเนี้ย อ๋อ แล้วไปหาทำไมอ่ะ อ๋อเรื่องนั้นฉันบอกไม่ได้หรอกเธอไปหาเองก็แล้วกันนะเอาล่ะขอให้โชคดีนะจ๊ะ เฮ้ยปุ๊กปิ๊กฉันต้องทำงานอีกแล้วอ่ะเอา แล้วไปขอเข้างานทำไมอ่ะปัดโถเอ้ยของานเขาเฮ้ยแล้วก็มาบ่นอีกปัดโถเอ้ยปุ๊กปิ๊กก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะเฮ้ย เฮ้ยแล้วจะไปไหนอะเนี่ยก็ไปบ้านหลังตรงนั้นไงปุ๊กปิ๊กเอาล่ะโบ้นายจับมือฉันดีๆนะเออหลังตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ อ๋อนี่ไงเพื่อนพี่เอกนี่เองอ๋อ นี่ไงเพื่อนพี่เอก เอาล่ะปุ๊กปิ๊กรออยู่ตรงนี้นะ เอาให้รออยู่ตรงแดดกลางแจ้งเนี่ยนะใช่ใช่ใช่แต่ว่ามันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวฉันมานะอย่าทะเลาะกันล่ะ เออห้องนี้ใช่ไหมเนี่ยอยู่ดีๆจะเข้าไปเลยเขาจะว่าเราไหมนะ เฮ้ยนาย
ฮะเธอเธอเข้ามาในบ้านฉันทำไมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้คนนี้นี่เองที่เจ๊บอกว่าจะให้มาหาอ๋อ เอาล่ะเธอรับชุดไปได้เลยนะ
ชุดอะไรอ่ะจะให้ฉันทำงานอะไรเนี่ยฉันยังไม่รู้เลย
อ๋อถ้าจะบอกรายละเอียดให้ทีหลังนะโอเค
โอเคโอเค
เอาเอาหูฟังไปด้วยนะ
หูฟังเหรอ
ใช่ใช่ใช่เอาไว้ติดต่อจากทางไกล
ว่าแต่จะให้ทำงานอะไรล่ะเนี่ย
เออเป็นความลับสุดยอดเอางั้นบอกก่อนก็ได้นะเออในสิ่งที่เธอต้องทำก็คือเธอจะต้องไปแอบสอดแนม
สอดแนมอะไรของนายเนี่ยอยู่ดีๆจะให้ฉันมาทำงานอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มาแอบสอดนงสอดแนมฉันยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะ
อ๋อไม่ต้องรู้เรื่องหรอกนะเอาล่ะเอองานของเธอก็แค่เข้าไปและแอบสอดแนมแล้วก็ฟังฟังสิ่งที่เขาพูดว่าเขาพูดว่าอะไรนะโอเคเอาล่ะเธอพร้อมแล้วใช่ไหมนี่ปืนบาซูก้าที่ใช้เตรียมไว้ให้นี่เลยมันทำงานด้วยระบบระบบเอ่อมันเรียกว่าอะไรนะยิงระยะไกลยิงแม่นด้วยแรงด้วยอีกต่างหากฉันสร้างเองเลยนะ
โอ้ยนายอย่ามาโม้ไปหน่อยเลยนะฉันไม่ทำงานแบบนี้ได้ไหมเนี่ยฉันไม่อยากเป็นตำรวจแล้วเอ้ยว่าแต่ฉันอยากเป็นตำรวจมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าทำไมฉันจะต้องมาเป็นอะไรสอดนงสอดแนมด้วยเนี่ย
เอาล่ะเดี๋ยวเธอจะต้องจัดการพวกเขาทีเดียวนะเอาล่ะล่อแก๊งยากุซ่าออกมาเลย
ยากุซ่าอะไรเนี่ยโอ้ยแล้วทำไมนายไม่บอกแผนฉันก่อนตั้งแต่แรกแล้วฉันจะได้รู้ไป
เออก็มันไม่ทันแล้วนี่นามันมืดพอดีอะโอเคจากนั้นเธอก็ยิงนะ
เฮ้ยเอางั้นก็ได้ว่าแต่จะให้เงินเดือนเปล่าวะ
เอ้ยเดี๋ยวค่อยให้ทีหลังแล้วนะ
โอเคถ้ามีเงินเดือนฉันพร้อมทำทุกอย่างนะ
โอเคจากนั้นล่อมันออกมาให้หมดเลย
เออได้ได้ได้โอเคฉันจะเรียกนายว่าผมเขียวกันแล้วกันนะ
เออผมเขียวเหรอโอ้โหเรียกเหมือนพี่เกตเลย
เฮ้ยเอางั้นก็ได้
เออเอาล่ะเอมมี่ระวังข้างหลังระวังข้างหลัง
เฮ้ยว่าแต่นายจะต้องจำเป็นที่จะให้ฉันมาด้วยเหรอคนอื่นมีตั้งเยอะแยะหัวหน้าก็มีว้ย ทำไมจะต้องให้ฉันมาด้วยอ่ะ
เอาก็เธอก็เธอมีลักษณะร่างกายที่พร้อมเพรียบที่สุดแล้วล่ะเธอแข็งแรงที่สุดแล้ว
ฉันเนี่ยนะแข็งแรงที่สุดเอายิงพลาดเฉยไหนนายบอกว่าปืนนี้มีคุณภาพดียังไงเล่า
เธอจะต้องเล็งดีๆสิปืนมันไม่ได้ทำด้วยอะไรนะมันเรียกว่าระบบอัตโนมัตินะ
โอ้ยนายนี่ละก็ทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่แรกโอ้ยฉันโดนฉันโดนฟันแล้วเนี่ย
ก็ถอยออกมาสิเอ้าฟันกันเองเฉยเลยเออเอ้ยเหลือคนสุดท้ายแล้วนี่ไงหัวหน้าของเขาเป็นหัวหน้ารองน่ะ
นายฉันไม่อยากทำงานแบบนี้แล้วว่ะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เธอมาแล้วเธอจะต้องทำ
โอ้ยแล้วทำไมจะต้องจ้างฉันด้วยอ่ะ
ก็เธอแข็งแรงที่สุดแล้วไงก็บอกไปแล้วนี่นา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงไม่โดนเลยอ่ะ
ยิงดีๆยิงดีๆปืนอ่ะลูกกระสุนจะหมดแล้วนะเหลืออีกสิบสี่นัดนั่นน่ะเก็บไว้ใช้มั่ง
โอ้ยเก็บก็เก็บโอ้ยโอ้
เฮ้ยได้แล้วว่ะเอาอ่ะเธอควรที่จะเก็บปืนไปได้ละเอาล่ะเอองานสุดท้ายของเธอก็คือไปแอบฟังว่าพวกนั้นอ่ะคุยอะไรกัน
หาอะไรนะแล้วทำไมนายไม่ไปเองเล่า
เฮ้ยจุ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 แอบฟังให้ดีด้วยนะ
เฮ้ยโอเคโอเค ว่าแต่เขาคุยอะไรกันเนี่ย เอาล่ะพวกนายมาวันนี้มีเรื่องอะไรที่จะมารายงานฉันล่ะเนี่ยโอ้โหมาแต่เช้าเลยนะ
เออคือว่าวันนี้คนงานของเรานั้นทำงานได้ราบรื่นมากแล้วก็อุปกรณ์ของเราพร้อมเพรียงแล้วครับ
อ๋อดีจริงๆอีกไม่นานฉันก็จะได้ของโลกนี้แล้วฮ่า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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะว่าติดคอเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
ทำไมล้างโลกเหรอเอ้า
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
อุ้ยเย่แล้วอุ้ยผมเขียวผมเขียวช่วยฉันทีฉันควรทำยังไงดี
เฮ้ยเธอจะต้องวิ่งหนีมาเองแล้วโอ้โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห
เธอลากใครมาด้วยเนี่ยอย่าไปมาลากมาบ้านฉันนะฉันไม่ได้ลากมาบ้านนายสักหน่อยเฮ้ยโอ้ยหนีทางไหนหนีทางไหนขึ้นบนหลังคาเลยเฮ้ยขึ้นขึ้นก็ขึ้นเฮ้ยเฮ้ยฉันว่าน่าจะปลอดภัยแล้วแหละฉันกลับบ้านดีกว่า
ฉันก็เห็นด้วยเหมือนกันนะน่ากลัวเกินไปแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้เด็กคนนั้นแอบฟังเราอยู่เหรอน่าจะเป็นสายลับขององค์กรหนึ่งนะเออ นายจับเด็กคนนั้นได้หรือเปล่า
เออคือว่าเธอหนีไปได้แล้วครับ
หา อะไรนะเธอหนีไปได้แล้วเหรอ
ใช่ครับผมผมตามหาไม่เจออะทั่วทั้งตึกแล้วอะ
เอ้ยอ่ะเธอหนีไปได้เหรออ๋อเธอจะต้องเอาความนี้ไปแจ้งตำรวจแน่นอนเฮ้ยฉันทนไม่ได้แล้วเฮ้ยเตรียมเตรียมตัวเปิดใช้เครื่องนั่นได้เลย
เออหัวหน้าจะเอาจริงเหรอครับ
ใจแล้วล่ะเปิดเครื่องได้เลยฉันไม่ยอมหรอกนะแบบนี้เปิดเครื่องเดี๋ยวนี้
ครับผม